หลอนกระซิบ ตำนานบ้านผีสิงเลขที่ เก้าสิบเก้า รามอินทราผมขอเล่าภูมิหลังสถานที่สักหน่อยนะครับ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในเขตชานเมืองกรุงเทพ ย่านรามอินทรา บางแหล่งระบุว่าอยู่ในซอยลึกใกล้สนามกอล์ฟหรือเขตชุมชนเก่า ตัวบ้านเป็นบ้านสองชั้นแบบโมเดิร์น สร้างด้วยปูน มีระเบียงด้านบนและสวนเล็กๆ ด้านหน้า เดิมทีเป็นบ้านของครอบครัวคนไทย เชื้อสายจีนที่มีฐานะดีมาก ในอดีต ก่อนจะเกิดโศกนาฏกรรมบางอย่างที่เปลี่ยนบ้านนี้ไปตลอดกาล จุดเริ่มต้นของความสยอง ว่ากันว่าเมื่อเกือบ สามสิบ ปีก่อน หญิงสาวคนหนึ่งในครอบครัวเจ้าของบ้านชื่อว่าแนน ซึ่งเพิ่งเรียนจบและทำงานได้ไม่นาน มีความรักกับชายหนุ่มคนหนึ่ง แต่แม่ของเธอ พ่อของเธอไม่ยินยอมให้คบกัน เพราะฝ่ายชายฐานะต่ำกว่ามาก จึงสั่งห้ามเด็ดขาด หญิงสาวเสียใจและมีปัญหากับครอบครัวจึงเกิดการทะเลาะกันบ่อยขึ้น เรื่อยๆ คืนหนึ่ง เธอถูกพบเป็นศพที่ชั้นบนของบ้าน โดยผูกคอเสียชีวิตในห้องนอนตัวเอง บางคนเชื่อว่าเป็นการฆ่าตัวตายเพราะความรัก แต่บางแหล่ง หรือว่าเธอถูกผลักให้ฆ่าตัวตาย โดยแรงกดดันจากครอบครัว และเสียงบางอย่างในบ้านที่เริ่มขึ้นหลังจากนั้น หลังเธอตายสมาชิกในบ้านเจอเรื่องประหลาด มีเสียงคนเดินบนชั้นสองทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ ไฟเปิดปิดเองตอนกลางคืน ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้หรือกรีดร้องในห้องน้ำ เสียงสะท้อนในกระจกที่ไม่ใช่ของคนที่ยืนอยู่ ครอบครัวของเจ้าของบ้านเริ่มทยอยย้ายออก หลังจากมีคนในบ้านอีกสองคนป่วยกระทันหันและเสียชีวิต ด้วยการปริศนา บ้าน บ้านถูกปล่อยร้าง เมื่อไม่มีใครอยู่ บ้านจึงกลายเป็นที่รกร้าง หญ้าขึ้นรก ประตูไม้เริ่มผุ แต่กลับมีเรื่องเล่าต่อกันไปเรื่อยๆว่ามีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งแอบเข้าไปลองของช่วงดึก และหนึ่งในนั้นหายตัวไป หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันก็พบศพในคลองใกล้บ้าน สภาพศพมีรอยคล้ายถูกลากอย่างทารุณ บางกลุ่มที่เข้าไปถ่ายทำรายการผีเล่าว่าเจอหญิงสาวชุดขาวยืนอยู่ตรงระเบียงชั้นสอง มองลงมาด้วยสายตานิ่งเฉย ก่อนจะหายไปทันที สิ่งที่ทำให้บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้า กลายเป็นตำนาน เลขที่ เก้าสิบเก้า เองในความเชื่อบางคนคือเลขอัปมงคล แม้ในความเชื่อไทยถือว่าเป็นเลขมงคลแบบจีน แต่เลขเก้า สองตัวบางครั้งสื่อถึงตายซ้ำตายซ้อน บ้านไม่เคยขายได้ แม้ลดราคาต่ำกว่าท้องตลาดมาก คนที่รับซื้อต่อหลายรายเปลี่ยนใจภายในไม่กี่วัน หลังจากเข้าไปตรวจสภาพบ้าน ผู้อยู่อาศัยระยะสั้นเล่าต่อกันไปว่า ฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นเดิน และได้ยินเสียงคนเรียกชื่อ ตามบันทึกข่าว และคำบอกเล่า ถึงแม้ไม่มีบันทึกทางราชการที่ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้า ปรากฏในรายการผีหลายอย่าง หลายรายการเช่น คนอวดผี The Shock และเรื่องเล่าผีจริง มีคนเคยพยายามฟ้องให้รื้อบ้านนี้ทิ้ง แต่ไม่สำเร็จ เนื่องจากปัญหากฎหมายกรรมสิทธิ์ ปัจจุบันบ้านยังคงอยู่ แต่ถูกล้อมรั้วสูงและปิดประตูอย่างแน่นหนา มีป้าย ห้ามเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาต ติดไว้หน้าประตูเหล็กสนิมขึ้นเป็นแผง และแม้ไม่มีคนอาศัย แต่มีข่าวว่ามีเจ้าหน้าที่เทศบาลคนหนึ่งเคยเข้าไปดูแลพื้นที่ แต่ภายหลังพบว่าเขาขอลาออกอย่างปุบปับ และไม่เคยให้สัมภาษณ์กับใครอีกเลย ผมขอสรุปเลยว่า ทำไมยังหลอนถึงทุกวันนี้ เพราะเรื่องนี้ผสมผสานระหว่างความรักและความตาย บวกกับความสูญเสีย จึงมีพลังบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ได้ ด้วยความลึกลับที่ไม่มีใครขายได้เลยว่า เธอจากไปเพราะอะไรกันแน่ ทำไมบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้า ยังคงเป็นหนึ่งในพื้นที่ต้องคำสาป พื้นที่ที่ไม่มีใครกล้าแตะต้องแม้เวลาจะผ่าน ไปหลายสิบปี เรื่องที่สอง บ้านห้าศพ ย่านบางบัวทอง คดีสะเทือนขวัญที่กลายเป็นตำนานสยอง บ้านเดี่ยวสองชั้น หลังหนึ่งตั้งอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรย่านบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี มองเผินๆไม่มีอะไรผิดปกติ เป็นเพียงบ้านที่ดูร้าง เงียบๆ คล้ายบ้านที่เจ้าของย้ายออกไปนานแล้ว แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ คือหนึ่งในคดีฆาตกรรมหมู่ที่สะเทือนใจคนไทยทั้งประเทศ และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานบ้านผีสิง เหตุการณ์จริงคดีฆาตกรรมห้าศพ เหตุเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยนายสันติภาพหรือนายบอย ชายอายุ สิบเก้า ปีได้ก่อเหตุสะเทือนขวัญ ฆ่ายกครัวของแฟนสาวตัวเองรวมห้าศพ ประกอบไปด้วย หนึ่ง แฟนสาว แม่ของแฟน พ่อของแฟน น้องชายของแฟน และคุณยาย ของแฟนสาว แรงจูงใจเกิดจากความแค้นและความขัดแย้งในเรื่องความรัก แฟนสาวขอเลิกลา ทำให้นายบอยเกิดความโมโห และลงมือก่อเหตุอย่างเหี้ยมโหด โดยใช้มีดทำครัวและอาวุธอื่นๆ หลังจากลงมือฆ่าเหยื่อทั้งหมด เขาได้ใช้เวลาอยู่ในบ้านกับศพหลายวัน ก่อนจะถูกตำรวจจับกุมตัวในเวลาต่อมา จุดเปลี่ยนของบ้านหลังนี้ หลังจากเกิดเหตุ บ้านถูกปิดตาย ตำรวจและหน่วยพิสูจน์หลักฐานเข้ามาทำงานโดยภายในบ้านเต็มไปด้วยคราบเลือด และสภาพที่สยดสยองมาก แม้จะมีการล้างทำความสะอาดหลายครั้ง แต่ผู้คนในบ้านต่างเล่ากันว่า ยามดึก มีเสียงเหมือนคนเดินหรือเสียงเด็กร้องไห้ มีคนเห็นเงาคล้ายผู้หญิงเดินผ่านหน้าต่าง บางคืนมีเสียงคล้ายเสียงกรีดร้องและขอความช่วยเหลือ ถึงแม้เวลาจะผ่านไปหลายปี บ้านหลังนี้ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาอยู่เลย มีเจ้าของบ้านพยายามขายต่อ แต่ไม่มีใครกล้าซื้อ บางรายให้เช่าราคาถูกมากจนแทบจะให้ฟรี แต่คนเช่าก็ทนอยู่ได้ไม่กี่วัน อาถรรพ์ที่เล่าขานกันมา มีหมอดูหรือพระสงฆ์ที่เข้าไปดูในพื้นที่ต่างพูดตรงกันว่า บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยพลังงานวิญญาณแรงมาก และมีคำกล่าวอ้างว่าวิญญาณของห้าศพยังคงวนเวียนอยู่ในบ้าน เพราะยังไม่ไปไหน ด้วยเหตุเพียงความตายที่ไม่เป็นธรรมและโหดเหี้ยม บางความเชื่อเล่าว่า วิญญาณทั้งห้าไม่สามารถแยกออกจากกันได้ เพราะตายพร้อมกัน และมีความผูกพันในฐานะครอบครัว วิญญาณเด็กผู้ชายที่เป็นน้องของแฟนสาว มักปรากฏบ่อยที่สุด ผมคิดว่าเขาไม่รู้ตัวว่าตัวเองตายแล้วยังคงเล่นอยู่ในบ้าน คนในพื้นที่พูดว่า ไม่เคยมีบ้านหลังไหนในหมู่บ้านน่ากลัวเท่าหลังนี้ มีผู้หญิงมองผ่านหน้าต่างตอนกลางคืนแล้วร้องไห้แบบไม่มีเสียง มีครั้งหนึ่งรถกู้ภัยมา แต่ไม่กล้าเข้าไปในบ้านตอนกลางคืน เพราะมีเสียงคนเรียกชื่อออกมาจากในบ้าน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่บ้านเลย ปัจจุบัน บ้านหลังนี้ยังคงตั้งอยู่เงียบๆในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีการเปลี่ยนสีบ้านหลายครั้ง บางครั้งมีคนมารีโนเวท แต่ไม่เคยมีใครอยู่เกินหนึ่งเดือน บางคนเสนอให้ทำพิธีเชิญวิญญาณออกจากบ้าน แต่คนในชุมชนเชื่อว่ามันสายไปแล้ว เพราะวิญญาณเหล่านั้นผูกติดกับบ้านอย่างเหนียวแน่น ผมขอสรุปดังนี้ว่า บ้านห้าศพย่านบางบัวทอง ไม่ใช่แค่ข่าวคดีสะเทือนขวัญ แต่ได้กลายเป็นหนึ่งในตำนานบ้านเฮียนที่มีตัวตนจริง หลอนจริง และยังถูกเล่าขานในรายการผี พอดแคสต์และชุมชน คนที่สนใจเรื่องเหนือธรรมชาติเรื่อยมา ถ้าคุณฟังแล้ว อยากจะพิสูจน์ เป็นยังไงกลับมาเล่าให้ผมฟังบ้างนะครับ สวัสดี ตำนานอาถรรพ์ทางด่วนบางนา หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อทางพิเศษเฉลิมมหานคร ช่วงที่เชื่อมต่อกับบางนา เป็นหนึ่งในทางด่วนสายสำคัญที่ยาวที่สุดในกรุงเทพ เชื่อมจากพระรามสี่ ผ่านคลองเตย สุขุมวิท ไปจนถึงบางนา และต่อไปยังบางพลี แต่ในความเป็นทางด่วนที่คึกคัก เต็มไปด้วยรถยนต์วิ่ง ผ่านตลอดทั้งวันทั้งคืน กลับมีบางสิ่งที่อยู่เหนือคำอธิบาย บางนา คือจุดที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุด ว่า ไม่ปกติจุดเริ่มของเรื่องลี้ลับ เรื่องราวเริ่มต้นจากเหตุการณ์กระโดดบนทางด่วน ซึ่งมีการบันทึกไว้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ มีข่าวคนกระโดดทางด่วนลงมาเสียชีวิตจำนวนมาก ไม่ว่าจะด้วยปัญหาชีวิต ความรัก หนี้สิน หรือสภาพจิตใจ จุดที่เกิดเหตุส่วนใหญ่อยู่ช่วงสะพานข้ามคลองบางนา หรือทางโค้งก่อนเข้าสู่ด่านเก็บเงิน เมื่อเกิดเหตุร้ายหลายครั้ง ก็เริ่มมีเสียงเล่าว่า ที่ตรงนี้ไม่ใช่แค่จุดฆ่าตัวตาย แต่มันคือจุดเรียกคน พยานคนขับรถขนของ เฮียออสคนขับรถบรรทุกหกล้อประจำสายรังสิตบางนา เล่าว่าเคยขับผ่านดึกๆประมาณตีสามขณะผ่านช่วงโค้งนั้นจู่ๆก็เห็น ผู้หญิงผมยาวใส่เสื้อสีขาวยืนอยู่กลางทางด่วน เฮียเหยียบเบรกกระทันหันจนรถปัดเล็กน้อย แต่พอเปิดไฟสูงไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เขายังเล่าด้วยเสียงสั่นว่า ผมยังจำได้ตาของเธอมองมาเลยนะเป็นผู้หญิงแน่ๆแต่พอรถเบรกหยุด เธอก็หายไปต่อหน้าต่อตาผู้หญิงปริศนาที่ทุกคนเจอไม่เหมือนกัน มีคนบอกเล่าว่า วิญญาณที่ปรากฏบ่อยคือหญิงสาวผมยาวบางคนเห็นเธอยืนอยู่ ข้างราวเหล็กกั้นทางด่วน บางคนเห็นเธอขอขึ้นรถ ที่น่ากลัวคือ เธอขอไปลงตรงที่จุดที่เธอเสียชีวิต แล้วหายตัวไป ก่อนถึงจุดนั้นเสมอ บางรายเล่าว่าเธอไม่ได้พูดอะไรเลยนั่งเงียบแล้วร้องไห้เบาๆตลอดทาง ก่อนที่เสียงจะเงียบไป เมื่อหันไปดูไม่มีใครอยู่เบาะหลังอีกแล้ว คนขับแท็กซี่กลางคืนกับผู้โดยสารเงียบ ลุงแท็กซี่ชื่อว่า สมปอง เล่าเหตุการณ์ขณะขับรถผ่านทางด่วนบางนาช่วงตีสอง เขาจอดรับผู้หญิงที่ป้ายทางขึ้นทางด่วน เธอขอไปลงที่ตรงจุดใต้สะพานลงทางบางนา ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุบ่อย ผม ผมพาไปตามทาง พอใกล้จะถึงเงียบผมถามว่าใกล้ถึงหรือยังครับ ไม่มีเสียงตอบ พอหันกลับไปดูในกระจกหลังไม่มีใครเลยเขาหยุดรถเขาลุกไปทั้งตัว กลับไปเปิดประตูหลังดูไม่มีแม้แต่รอยเท้า ราวกับว่าไม่มีใครนั่งมากับเขาความเชื่อความเชื่อที่ว่าวิญญาณที่ยังไม่ไปไหน ตามความเชื่อของคนไทย วิญญาณที่จบชีวิตด้วยการฆ่าตัวตาย มักจะวนเวียนอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ โดยเฉพาะหากยังไม่ได้ทำบุญหรือไม่มีญาติพี่น้องสวดให้ หรือเสียชีวิตในสภาพจิตใจเศร้าหมอง อย่างรุนแรง วิญญาณจะติดอยู่และเรียกร้องความช่วยเหลือจากคนผ่านไปผ่านมา บางคนเชื่อว่าที่ทางด่วนบางนานั้นมีวิญญาณหลายดวงไม่ใช่มีแค่หนึ่งดวง และบางดวงก็ยังห่วงที่ ไม่ยอมให้ใครมารบกวน คลิปกล้องหน้ารถที่กลายเป็นไวรัล มีคลิปกล้องหน้ารถบางคลิปที่ถูกเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตเห็นเงาคนยืนอยู่กลางถนน แล้วรถก็ขับผ่านทะลุไปอย่างไม่มีสิ่งกีดขวาง แต่กลับได้ยินเสียงผู้หญิงพูดว่า ช่วยด้วย ในคลิปทั้งที่ในรถไม่มีใครนอกเหนือจากคนขับ สิ่งที่ผู้คนพูดตรงกันคือ จงอย่ามองซ้ายตอนตีสองบนทางด่วนบางนา ใครหลายคนเชื่อว่าหากมองซ้ายในช่วงจุดเกิดเหตุ คุณอาจจะเห็นเงาร่างบางสิ่งบางอย่างยืนมองอยู่ถ้ามองตากันคุณ อาจจะเอาตัวไม่รอด ทางแก้ไขของชาวบ้านและคนในพื้นที่ มีพระสงฆ์กลุ่มหนึ่งเคยทำพิธีเชิญวิญญาณ พร้อมสวดภาวนาให้แต่ก็ยังมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นต่อเนื่องทั้งที่เจ้าหน้าที่ดูแลทางด่วนเจอเงา คนเดินบนกล้องวงจรปิด ทั้งที่ไม่มีกล้องตัวใด จับภาพได้ตรงกันจนบัดนี้อาถรรพ์ทางด่วนบางนาก็ยังคงถูกเล่าขานและมีคนที่เจอมาแล้วออกมาแชร์ประสบการณ์อย่างต่อเนื่อง ผมขอสรุปดังนี้ว่า ทางด่วนบางนาไม่ได้มีแค่รถยนต์วิ่งผ่าน แต่มีเรื่องเล่า บางอย่างที่มองไม่เห็น ทิ้งไว้ให้คนจดจำทั้งด้วยความกลัวและความเศร้า และความสงสัย ว่าจริงไหมที่บางวิญญาณไม่เคยจากไปไหนเลยหากคุณอยากเจอ ลองขับรถไปตอนตีสอง สถานที่ที่ผมบอก ได้เรื่องยังไง มาคอมเมนต์ให้ผมฟังบ้างนะครับ สวัสดี เรื่องที่สี่ รถเมล์ รถเมล์ถ้าเกิดใครวิ่งตอนกลางคืนก็พอจะรับรู้เลยว่าเบาะนั่ง ไม่ใช่ว่าจะเต็มเหมือนตอนช่วงเช้าช่วงเลิกงาน งั้นคุณลองมาฟังเรื่องนี้ดูครับ ทำไมถึงได้ติดอันดับสายแปดวิ่งผ่านเส้นลาดพร้าวห้วยขวางอนุสาวรีย์ชัย สายห้าศูนย์เก้าวิ่งผ่านบางเขนปากเกร็ด ศูนย์ราชการ สายรถเมล์ในกรุงเทพมีใครหลายคนเคยโดยสารแต่คุณรู้ไหมมีหนึ่งเรื่องราว ที่วนเวียนอยู่ในหมู่คนขับรถเมล์พนักงานเก็บเงิน และแม้แต่ผู้โดยสารบางราย เรื่องที่ไม่มีใครอยากเจอ มันคือรถเมล์สายผี ผู้โดยสารที่ไม่เคยมีใครเห็น เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน เวลาประมาณสี่ทุ่มเศษ เป็นช่วงท้าย รอบของรถเมล์สายหนึ่งที่วิ่งยาวตั้งแต่บางเขนถึงสะพานพุทธ คุณชูชาติ คนขับรถเมล์วัยเกษียณเล่าเหตุนั้นให้พวกผมฟังว่า ตอนนั้นเราวิ่งรอบสุดท้ายจะกลับอู่ แม้แต่ผู้โดยสารไม่ถึงห้าคน คนเก็บเงินก็ลากันไปหมด พอถึงแถวแถวสนามหลวงมีคนกดกิ่ง ผมก็จอด แต่ไม่มีใครลง ผมหันไปหลังรถเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดเก่าๆนั่งอยู่หลังสุด พอจะถามว่าลงไปไหนครับ เธอเงยหน้าขึ้น หน้าขาวซีดเหมือนไม่มีชีวิต คุณชูชาติบอกเลยว่า เขาใจเต้นแรงจนมือไม้สั่น ต้องขับต่อไปโดยไม่กล้ามองกระจกหลังอีก พอจนถึงอู่ พอลงจากรถไปเช็คก็ไม่มีใครอยู่ในรถอีกเลย อีกตำนานหนึ่ง กระจกท้ายรถเมล์พนักงานเก็บคนหนึ่งชื่อว่าป้านิ่ม เคยเล่าเหตุการณ์ที่น่าขนลุกให้ผมฟังว่า ช่วงตีหนึ่ง เราวิ่งสายพิเศษบางป้ายจะไม่มีคนเลย แต่มีอยู่วันหนึ่ง เห็นผู้หญิงโบกมือหน้าป้ายใกล้โรงพยาบาล เธอใส่ชุดผู้ป่วยขาวๆ เราเลยเปิดประตูรับ พอเธอขึ้นมา เธอไม่ได้พูดอะไรเลย แต่ไปนั่งหลังสุด แต่แล้ว พอพนักงานเดินไปเก็บเงินที่แถวหลังกลับ ไม่มีใครอยู่เลย พอไปถามคนขับว่าเห็นไหม คนขับหันกลับมา แล้วถามกลับว่า เธอเห็นด้วยเหรอ ปกติจะมีแค่คนขับที่เห็น เหตุการณ์ที่บันทึกไว้ เงินแบงค์ขวัญ เรื่องนี้เคยถูกแชร์ในโซเชียลหลายปี โดยพนักงานเก็บเงินคนหนึ่งเล่าว่า เคยรับผู้โดยสารคนหนึ่งสุดท้ายในคืนฝนตก ผู้หญิงแต่งชุดย้อนยุคขึ้นมานั่งเงียบๆข้างหลัง พอจะไปเก็บเงินเธอยื่นแบงค์ยี่สิบมา แล้วพูดว่าขอบคุณนะคะที่ยังหยุดรับ พนักงานรับเงินไว้ในกระเป๋า พอถึงอู่ก้มไปดูกลับกลายเป็นแบงค์ขวัญ หรือแบงค์ที่ใช้เผาศพ สีเขียวๆเหมือนในพิธีงานศพ ตอนนั้นเธอเกือบจะเป็นลมเลย ผมขอสรุปเลยว่าความลี้ลับที่ยังไม่มีคำอธิบาย เหตุการณ์เหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว และไม่ได้จำกัดแค่สายแปดหรือห้าศูนย์เก้า ยังมีอีกหลายสายที่มีเรื่องเล่าคล้ายกัน บางคนบอกว่าวิญญาณเหล่านี้เป็นคนที่ตายบนรถเมล์ บางคนก็ยังบอกอีกว่าพวกเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนถนนแล้วยังกลับบ้านไม่ได้ และสำหรับพนักงานที่วิ่งดึกๆเกือบทุกคนล้วนมีเรื่องเล่าบนรถเป็นของตัวเอง ถ้าคุณเคยขึ้นรถเมล์ดึกๆ ลองหันไปมองเบาะหลัง บางทีคุณอาจจะไม่ได้นั่งอยู่คนเดียวก็เป็นได้ ถ้าลองนั่งแล้วเจอ คุณกลับมาเล่าให้พวกผมฟังด้วยนะ ผมจะเอาเรื่องของคุณ มาเล่าต่อ เรื่องสุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องที่ห้า เรื่องนี้ผมเคยเล่าเอาไว้ใน อี พี ก่อนหน้า ตำนานห้องเช่าเฮี้ยน ห้องเลขศูนย์ศูนย์ คดีรักกลายเป็นโศกนาฏกรรม สถานที่ห้องเช่าชั้นสามอาคารพักอาศัยแห่งหนึ่ง ย่านชานเมืองกรุงเทพ ผมขอสงวนชื่อไว้แล้วกันครับ โครงเรื่องย่อของเรื่องนี้ ผมจะเล่าคร่าวๆให้ฟังว่าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เกิดคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญ หญิงสาวอายุ ยี่สิบสาม ปี ถูกแฟนหนุ่มของเธอลงมือฆ่าอย่างเหี้ยมโหด ในห้องเช่าที่ทั้งคู่พักอาศัยอยู่ด้วยกัน ก่อนจะถูกนำร่างไปซ่อนอย่างมีเงื่อนงำ เหตุการณ์นี้ก็ได้กลายเป็นข่าวใหญ่ ระดับประเทศ และในเวลาต่อมา ห้องเลข ศูนย์ศูนย์ ก็ถูกขนานนามว่าห้องต้องคำสาป และผู้พักอาศัยใหม่ที่เข้ามา มักพบเจอ ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่อธิบายไม่ได้ จนไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่อีกเลย เหตุการณ์จริงความรักร้าวลึกสู่โศกนาฏกรรม หญิงสาวชื่อพลอย นามสมมติ นักศึกษาฝึกงานของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ได้เช่าอาศัยอยู่กับแฟนหนุ่มชื่อ แม็ก นามสมมติเช่นกัน ทั้งคู่รักกันหวานชื่นในช่วงแรก แต่ต่อมาความสัมพันธ์เริ่มมีรอยร้าวจากความหึงหวงและความรุนแรงทางวาจา วันที่เกิดเหตุมีเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรงจากห้องศูนย์ศูนย์ เพื่อนห้องใกล้เคียงได้ยินเสียงของแตกกระจาย เสียงร้องไห้ เสียงตะโกน และหลังจากนั้นก็เงียบไป วันต่อมาไม่มีใครพบเห็นพลอยอีกเลย มีเพียงแม็กที่เดินสวนกับคนอื่นอย่างปกติ พร้อมกับกลิ่นอับคลุ้งโชยออกมาจากห้องพักในช่วงค่ำคืน ภายในสัปดาห์เดียวเพื่อนร่วมงานเริ่มแจ้งความว่าพลอยหายตัวไป จนสุดท้าย ตำรวจเข้าตรวจค้นห้องหมายเลข ศูนย์ศูนย์ และพบร่างของเธอถูกพันด้วยผ้าห่มและซ่อนอยู่ใต้เตียง มาหลายวัน จุดเริ่มของความเฮี้ยน หลังจากเหตุ แม้ถูกจับและรับสารภาพทุกอย่างเป็นสิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นว่า เดือนแรกหลังจากเกิดเหตุ ผู้เช่าห้องใหม่รายหนึ่ง ซึ่งไม่รู้เรื่องราวมาก่อน เข้ามาเช่าเพราะราคาถูกกว่าห้องอื่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่นาน เขาก็ย้ายออกจากกลางดึก โดยทิ้งของไว้ทั้งหมด มีคนพบสมุดจดของเขาเขียนว่า ผมฝันเห็นผู้หญิงยืนร้องไห้ปลายเตียงทุกคืน ผมได้กลิ่นเน่าๆแม้เปิดหน้าต่างแล้ว แต่ผมก็ยังได้ยินเสียงผู้หญิงพูดเบาๆว่าช่วยด้วย ปรากฏการณ์หลอนที่เล่ากันต่อมา เสียงฝีเท้าเดินวนในห้องตอนตีสาม น้ำเปิดไหลเองแม้ไม่มีใครอยู่ เงาผู้หญิงผมยาวสะท้อนในกระจกห้องน้ำ กล้องวงจรปิด เห็นเงาคนเดินเข้าห้องแต่ไม่มีใครเปิดประตู ผู้พักชั่วคราวมักป่วยกระทันหันและฝันเหมือนว่า อยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยเลือด สิ่งที่เจ้าของห้องพยายามทำ นำพระไกจิมาปัดทำขวานทำพิธีเชิญวิญญาณออกแต่ พระกลับพูดว่าเธอยังไม่ไป เพราะไม่มีใครมาขอโทษแทนเขา มีผู้แนะนำให้เผาห้องทิ้ง หรือเปลี่ยนเลขห้อง แต่เจ้าของยังลังเล เพราะอาคารติดสัญญาข้อมูลท้องถิ่น ชาวบ้านละแวกนั้นเชื่อว่าห้องศูนย์ศูนย์คือเลขต้องห้าม เพราะศูนย์ศูนย์คือความว่างเปล่าสองศูนย์คือความว่างที่ซ้อนทับ เหมือนเป็นช่องว่างที่วิญญาณหลุดเข้ามาได้ บางคนกล่าวว่าพลอยเสียชีวิตพร้อมกับความอาฆาต และติดอยู่ในห้องนั้น เพราะเธอไม่รู้ว่าตัวเองตายแล้ว ผมขอสรุปเลยว่า ปัจจุบันห้องเช่านี้ถูกปิดตายด้วยกุญแจสนิมแดง ไม่มีใครเข้าไปใช้งานได้อีก มีแค่เสียงเล่าจากเพื่อนบ้านข้างห้องว่า บางคืนยังได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆเล็ดลอดออกมาจากประตู ไม่ว่าเรื่องนี้จะเป็นเพียงตำนานเสริม หรือเกิดจากความเศร้าเกินจะรับไหวที่ยังหลงเหลือในห้องหนึ่ง แต่สำหรับคนที่เคยอยู่ที่นั่น พวกเขาบอกว่า ห้องเลขศูนย์ศูนย์ไม่ควรได้เปิดอีกเลย สวัสดี